สวัสดีครับ พบกับผม อ้ายปานคนเมืองบ่แท้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูที่กำลังฮิตมากตอนนี้ ไก่อบปี๊บเตาถ่าน แบบตอนช่วงนี้นะ ผมเข้าเฟซบุ๊กนี่เลื่อนไปเนี่ย เจอแต่คนทำเมนูนี้ อดใจ๋บ่ไหว ต้องเอามาลองเนี่ย วิธีก๋านทำก็บ่ยาก หาไก่ดีๆ มาสักตั๋วนึ่ง ตั๋วพอเหมาะเนี่ย แล้วก็มีเต๋า มีปี๊บ แล้วก็เครื่องหมัก นี่เครื่องหมักเฮา อ้ายโหน่ง ศุภชัยนะ เรียกว่าสามเกลอ สามเกลอ กระเทียม พริกไทย รากผักชี เอามาโขลกรวมกั๋น แล้วก็หมัก ใส่ซอส ใส่น้ำมันหอยแค่นั้น ชูรสแท้ใผมักก็ใส่เด้อ ใค่จะลำดีเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เฮาทำไก่กั๋นก่อน มันนี่บ่ใส่ ทิ้ง ล้างหื้อสะอาดนะ นี่เป๋นไก่บ้านนะครับ บ่ได้เป๋นไก่พันธุ์ไก่หยัง ไก่พันธุ์เนี่ย แต่ส่วนมากตี้เขาใซ้เนี่ย เขาจะใซ้ไก่พันธุ์กั๋น ตี้ว่าผมเห็นเขาทำกั๋นเยอะๆ นะ แต่เฮาใซ้ไก่บ้านเพราะว่าเนื้อมันแน่นดี เอาละ อ่ะ เฮาก็เตรียมไก่กั๋นเสร็จแล้ว ต่อไปก็เฮาก็มาโขลกเคียงหมักนะครับ ก็สามเกลอ ใส่ครกเลย แล้วเฮาก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง ภาษามันก็จะแปลกๆ เด้อ เพราะว่าปกติบ่ค่อยได้อู้ดอก ไอ้ภาษาถิ่น ใส่เกลือหน้อยนึ่ง มา เฮาก็มาตำกั๋น ผ้ารองนิดนึ่ง เดี๋ยวมันจะเสียงดัง เวลาตำนี่เนี่ย เฮาก็ต้องตำหื้อมันแบบเสียงเพราะๆ นะ เป๋นจังหวะ เผื่อสาวแถวนี้เขาขับรถผ่านมาได้ยิน เอ๊ะ ใผมาตำน้ำพริกเสียงเหมาะใจ๋ เดี๋ยว เสียงเหมาะละ อ้าว เฮาตำเคี่ยงกันเสร็จแล้ว ต่อไปก็ขั้นตอนแบบเบสิกที่ทุกคนก็ฮู้อยู่แล้ว หมักก็เอาสามเกลอที่เฮาตำละเอียดแล้วเนี่ยนะ บ่ต้องละเอียดหรอก ตำหยาบเนี่ย ใส่ลงไป แล้วก็หมักด้วยซอสหอยนางรม ปริมาณนี่ก็เติมฟีลเลยนะครับ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แต่ตอนเนี้ยหมดแล้ว <laughs> หมด โอ้ย อิหยังวะ หมดห่า เออ เอาละ นี่ก็น่าจะลำแล้วล่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย เติมฟีล เอาละ แล้วก็หมักเลย อันนี้เป็นสูตร อย่างว่าพื้นฐานที่ผมเห็นเขาทำกัน ไอ้ที่ว่าบ่อยๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนก็มักสูตรอย่างอบสมุนไพร ก็ตำเคี่ยงสมุนไพรใส่ ก็จะมีอย่างเนาะ ตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็อย่างว่าใบมะกรูดอีกมั้ง ข่าอีกมั้ง อันที่ว่าเขาเอายัดกันนั่นน่ะ อันนี้ผมก็บ่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรก เอามาลองดูกัน บางคนก็ใส่รสดีด้วยนะ ดูว่าผมต้องใส่นี่ อ่ะ ทีนี้เฮาก็หมัก ใส่ถุงหมักไว้ ใส่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย แล้วเดี๋ยวเฮาไปอันนี้ ไปย่างกัน ไปอบอีกอะ อบปี๊บกัน ไปย่างแบบ โอเค เจอกันตอนอบ
ขายเก่ง ไฟยังบ่ติดเลย
อ่ะ ตอนนี้เฮาก็หมักครบเวลาแล้ว 30 นาที แล้วก็ผมหื้อเด็กก่อไฟเรียบร้อย เฮาก็มาอบกั๋นดีกว่า อะไรกั๋นนี่นะ ถาดรอง ขวดใส่น้ำ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปในถาดนิดนึง น้ำหมักนี่ เอาไก่เสียบ ขยับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟไม่ได้ขึ้นมารอบๆ นี่ เสียบไว้ ปึ๊บ
เก็บไว้ เก็บไว้
อ่ะ ต่อไปเฮาก็ปิดขอบ ปึ๊บ เออ เล็งให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เฮาก็รอเวลา เพราะผมเนี่ยมือใหม่ ก็อาจจะเราเช็คดู เปิด 20 นาที เปิดครั้งหนึ่ง กันไหม้ ว่าเพิ่งทำครั้งแรก มา เอาครบเวลาละ 20 นาที มายกดูก่อน เพราะว่าเฮาบ่เซียนนะ มายกดูก่อน เผื่อมันจะกิ๋นได้แล้ว โอ้ ยังขาวจั๊วะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต่ออีกสัก 20 นาทีแล้วกั๋นเนาะ ค่อยมายกใหม่ ปิดไว้ก่อน มันบ่ได้กิ๋น ยังบ่ครบ 20 นาทีนะครับ รอบนี้ แต่ว่าผมได้กลิ่นคล้ายมันจะไหม้ เราก็เลยมาลองมาเปิดดู คล้ายจะไหม้แท้ว่ากลิ่นมันสุด โอ้ย มันเกรียมเฉยๆ มันไม่ได้ไหม้ว่ะ อ๋อ มันไหม้น้ำข้างลุ่มนี่ว่ะ โอ้ย บ่ได้กิ๋นเลยนี่ ขาวแท้ เนี่ยเขาบอกเขาทำกันแป๊บเดียววะ โอเค เดี๋ยวเฮาใส่น้ำในถ่านใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาอบต่ออีกสัก 10 นาทีแล้วกัน มันน่าจะกิ๋นได้ละ โอเค มา เฮารอมา 20 นาทีแล้ว ต๋อนนี้นะ ทั้งหมดเฮาใช้เวลาไปชั่วโมงนึ่ง ยังบ่ได้กิ๋น คนรอแม่งเมาเบียร์กั๋นแล้ว มาดูกั๋นเลย ชั่วโมงแล้ว เอ้า สีดี กิ๋นได้ยังนี่ ดูก่อน เอ๊ะ สัก 10 นาทีแล้วกั๋นเนาะ อีกสัก 10 นาทีแล้วกั๋น เอาละ คนทำก็ใค่เมาแล้ว มา มา พอแล้ว ครบ 20 นาทีอีกรอบนึ่ง ผ่านไปแล้วนะ ชั่วโมงก็อีก 20 นาที รอบนี้ได้บ่ได้กูก็จะกิ๋นแล้ว เอ้ย พูดหยาบคายไม่ดี เฮาก็จะกิ๋นกั๋นแล้วครับ ท่านผู้ชม ดู เฮ้ย ได้แล้ว ได้บ่ได้จะกิ๋นแล้ว เอาละ สีดี กลิ่นก็ดี ไป จัดจานกั๋นดีกว่า มา ต๋อนนี้เฮาก็ย่างกั๋นเรียบร้อย สุกแล้วนะครับ แห้งก่ำลังดี เกรียมก่ำลังดีเลย แต่ว่ามันผอมมาได้แล้ว ไก่บ้านนะ ดีแหละ เดี๋ยวให้มาชิมกั๋นว่ามันเป๋นจะใด รอเลย อึ๊บ อื้อหือ สุกหมด บ่มีเลือดกระดูกเลยนะ สุกแห้งเรียบร้อย ชิมกั๋นดีกว่า อื้อหือ ข้าวเหนียวมา ลำเสยว่ะ เฮ้ย ดีนะ ลองทำมาดูครับ ไก่อบปี๊บเตาถ่าน ได้อยู่ เวลากิ๋นเหล้ากิ๋นหยังก็บ่มีกับแกล้มนะ ลำเสย ลำเสย โอเค วันนี้ก็ขอจากกั๋นไปก่อนแค่เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูกั๋น ยังไงผมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์มาหื้อแด่เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากหื้อไปทำอะหยัง ทำอะหยังหื้อกิ๋น หื้อดู หรือว่าไปทำคลิปแนวไหน คอนเทนต์อะหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือว่าโอกาสเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู โอเคครับ สวัสดี ลำเสยว่ะ เจอกันใหม่ครับ